บอกเล่าข่าวดีแจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังด่วนเลยนะคะ รับเงินพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของใครที่รอคอยในส่วนของการลงทะเบียนรอบใหม่เตรียมลงทะเบียนรอบใหม่เลยค่ะคุณผู้ชม เร็วๆนี้ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนยังคงใช้สิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติไปจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่าการโอนเงินในเดือนตุลาคมนี้มีรายการอะไรบ้าง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะหลังจากที่บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮทั่วประเทศนะคะ เมื่อครม.อนุมัติงบกลางกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทขยายเวลาลดค่าน้ำค่าไฟเงินอุดหนุนค่าซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค รวมไปถึงค่าเดินทาง และคงเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้พร้อมเปิดลงทะเบียนให้กับคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่น เตรียมลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะส่วนตารางการจ่ายเงินคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ซึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมนี้รับเงินในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ และโครงการเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้าไปในบัตรอีกหนึ่งรายการก็คือ สองร้อย บาท ใครที่เคยได้รับ สองร้อย ก็จะได้เป็น สี่ร้อย ใครที่เคยได้รับ สามร้อย ก็จะได้เป็น ห้าร้อย ค่ะรวมไปถึงใครที่อยู่ในโครงการที่สามารถใช้จ่ายในเรื่องของค่าเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถโดยสารบขส แล้วก็ไฟฟ้าต่างๆ ก็ได้อย่างละคนละ ห้าร้อย เดือนละต่อเดือนต่อคนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะคุณผู้ชม และในส่วนของค่าก๊าซหุงต้มค่ะ เพิ่มเป็น ห้าสิบห้า บาทต่อ สาม เดือนต่อคนต่อครัวเรือนค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิมตามปกติ ได้สิทธิ์เดือนละ สองร้อย ถึง สองร้อยสามสิบ บาทเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาตรการนี้ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการไม่เกินวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะและนอกจากนี้ค่ะ ยังมีคงเบี้ยความพิการซึ่งจะมีการจ่ายทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนนะคะ และก็จะมีจ่ายอยู่ที่เติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาทค่ะ รวมแล้วผู้พิการจะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าหากมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่คือเงินเข้าในส่วนของรายรายการนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมส่วนใครที่เป็นกลุ่มตกหล่นนะคะ รอลงทะเบียนรอบใหม่เลยค่ะ เร็วๆนี้สรุปเงื่อนไขตุลาคมนี้จากทางกระทรวงการคลัง ส่วนคนที่ได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชม แต่ก็ต้องรอติดตามเงื่อนไขว่าทางกระทรวงการคลังจะสรุปออกมาอย่างไรค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดี จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ